เบิ่งไอ้หงส์ขาวเล่นน้ำ เอ้ย สนุกเลย ในบ่อก็ไม่ลง ไปลงที่ถัง เอิ้น เออ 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 เอิ้น ต้นอันนี้ลมมาทุกคนเอ๋ย พัด งามเศรษฐีเรือนแก้วค่ะทุกคน <laughs> นี่ใบเขียวอุ่มเลยนะคะ FC นานๆ ได้พากพี่พากน้อง มื้อใดว่างๆ เนาะ นี่บรรยากาศ ประมาณนี้แหละทุกคน บรรยากาศดีๆ พากพี่พากน้องสดชื่น วันนี้ก็จะแดดหน่อยหนึ่งนะคะ FC แดดนะคะ อันนี้เอาผ้ามาปูกันไม่ให้อันหญ้ามันขึ้นเนาะ นี่รอบๆ แต่ทุเรียนเราก็ใส่ปุ๋ยไปแล้วอะไรแล้ว ฝากลูกฝากหลานเขาว่า เบิ่งไอ้อันนี้มีความสุขเกิน ตอนแรกเอามาปลูกต้นเดียวทุกคน ตอนนี้ได้ที่ต้นแบกเอาไปปลูกนั่นแล้ว นี่แหละ ปลูกไว้ประดับบ้านนะคะทุกคน ผู้ใดบ่ทันมีมาเอาเด้อ บ้านย่า ปลูกไว้ประดับบ้านมันจะสวยงาม เศรษฐีเรือนแก้วนะคะทุกคน ค่ะพี่น้อง อันนี้ก็สวยทุกคนแต่ง แต่อันนี้บ่อยากออกปานใด อันนี้คือ อันนั้นนะคะทุกคน รวยไม่รู้เลิกเขาว่า <laughs> กำลังออกดอก พี่ ได้ฝากพี่น้องกันเล็กๆ น้อยๆ เนาะ ฝากด้วยเด้อทุกคน ฝากด้วย กดไลค์กดเลิฟเขาว่า กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจตายายได้ทำคลิปต่อไปเนาะ เป็นเพื่อนเป็นฝูง ห่างหายไปนาน วันใดว่างแล้วก็มาถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องได้ดูกันเนาะ นี่แหละจ้า เมื่อวานก่อนฝนตก 2-3 วันหลัง แต่มื้อนี้อากาศดี เนี่ย สดชื่น เจอกันใหม่เด้อลูกหลาน FC ทุกคน Hello my friend, thank you everyone, thank you, thank you so much กับว่า so much Thailand.